เอาจริงๆนะคะ เอาจริงๆนะ
เออยังไงอะคะ
ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ
อ๋อ
รูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อ่ะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณ5 ก้าวนะคะ
แต่ไม่เคย snap ย่าเลย
ใช่
จะบอกว่า
ไม่เคยไปคนเดียวแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่ว่ามักจะมีคนไปด้วยตลอด
อ่ะ
ร้านอาหารโทรมาบอกว่าถ้าไม่มาเราจะไม่ให้นั่งแล้วค่ะ ก็เลยต้องขึ้นรถไฟฟ้าใช่ ก็ดีค่ะย่าพวกเราเป็นเพื่อนกับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันไหนถ้าบอกว่าตัวเองก็จะดูหลงตัวเองเกินไป ค่ะก็แต่ว่าไม่ได้พี่แบร์เขาก็เซ็กซี่จริงๆนะ
เออ
อวดแฟน
จะเรียกว่าอวดก็ได้แต่ย่าคิดว่ามันคือความจริงนะ
ย่าคะ
อือฮึ
ล่าสุดเนาะเป็นไวรัลเลยค่ะแบบพี่ณเดชน์พาขึ้นรถไฟฟ้าเออ
อ๋อ
วาเลนไทน์หรอ
เอาจริงๆนะคะ เอาจริงๆนะ
เออยังไงอะคะ
ย่าขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยมากเลยนะ
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ ไหม
I have my own rabbit card
เออ
แต่ไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ เราอยากจะบอกว่าทุกรูปที่แบบบอกว่าแบบขอทวงนิดนึง รูปที่ทุกคนบอกว่าเจอณเดชน์ทุกที่อ่ะย่าเดินอยู่ข้างหลังประมาณ5 ก้าวนะคะ
แต่ไม่เคย snap ย่าเลย
ใช่
จะบอกว่าญาญ่าก็ขึ้นค่ะ
ย่าก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เออ
แต่ว่าเอาจริงๆวันนั้นคือกำลัง เวว่าเราจะเดินหรือว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้ากันค่ะ แต่ว่าใส่ส้นสูงพอสมควรก็เลยโอเคขึ้นก็ได้ เพราะปกติเวลานั้นจะเป็นเวลาที่เรามักจะเลี่ยงกันเพราะว่ารถไฟฟ้าจะเต็มค่ะ
แสดงว่าทั้ง ย่ากับพี่แบร์ก็คือไม่ชอบรถติดอยู่แล้วถูกไหมสะดวกสุด
พวกเราเป็นพวกที่ คาดเดาเวลาไม่ค่อยเก่งค่ะแล้วเรามักจะไปสายกันตลอด
อ๋อ
ก็เลยแบบจะพึ่งรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์เดินค่ะ
แสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญรถไฟฟ้าเหมือนกัน
ก็โอ้ ไม่เคยไปคนเดียวแค่ครั้งเดียวค่ะ แต่ว่ามักจะมีคนไปด้วยตลอด
อ่ะ
จริงๆเวลาไปส่งใครเป็นคนแบบคิดริเริ่มว่าเอ้ยวันนี้ไปรถไฟฟ้าดีกว่า
มันก็เลย
ร้านอาหารโทรมาบอกว่าถ้าไม่มาเราจะไม่ให้นั่งแล้วค่ะ ก็เลยต้องขึ้นรถไฟฟ้าใช่
มันเลยจำเป็นเนาะ
<laughs> จำเป็นค่ะ
เออแต่ความหวานแล้วล่าสุดเป็นไงบ้าง วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาทุกคนอิจฉาค่ะ
อ๋อ ก็ happy ค่ะ เป็น Valentine's ที่แบบถ้านับแบบจริง ๆ จัง ๆ ก็ประมาณ 15 ครั้งที่ celebrate Valentine's ด้วยกัน อือหือ
อืม
แต่ว่าอันนี้คือนับแบบตอนที่แบบแค่จีบๆ แล้วเขายังไม่ได้ขอเป็นแฟนจริงจัง
เออนับได้อันนั้นนับได้รวมได้ไม่เป็นไร
ก็ นับรวมไปด้วยค่ะ
และในปีนี้มีอะไรพิเศษบ้างคะ
ครั้งที่15ของเรา
เอ่ม อืมเหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะอือหือ
แต่ปีนี้มีกฎใหม่เลยเนาะกฎที่แบบว่าทุกวันวาเลนไทน์วันสำคัญจะต้องล็อกวันกันเลย
ก็ ล็อกไปแล้วค่ะ ใช่ค่ะ ก็ it was nice ก็ว่างทั้งวันไปนวดตอนเช้า ไปเดินเล่นแล้วก็ไปกินข้าวค่ะ
ก็คือได้ใช้เวลากัน all the time เลยวันนั้น
ใช่ค่ะ ได้ไปเจอเพื่อนด้วยก็เลยแบบยิ่งสนุก
วาเลนไทน์ปีสุดท้ายในฐานะแฟนกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ปีหน้า
ปีหน้าอีกปีค่ะ
ปีหน้าอีกปี
ในฐานะคู่หมั้น
อ่า
หลังจากนี้ล่ะคะ
หลังจากนั้น ทะเล
อะไรเดี๋ยวรอให้ถึงวันนั้นเนาะ
ค่ะรอให้ถึงวันนั้น
แต่ทุกวันนี้เราไปไหนมาไหนกับพี่ณเดชน์เหมือนว่าเอ้ย เจอได้ทั่วแล้วอะ
พี่ณเดชน์เป็นไวรัลที่เป็นแฟนเห็นเขาอยู่ตลอด จริง ๆ แล้วมันมียากไปด้วย
มีความเรียวมีความเรียวในชีวิต
ส่วนมากย่าก็ไปด้วยนะ ยกเว้นอันไหนที่แบบ6 โมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ตื่นไปวิ่ง แต่ว่านอกนั้นนะไปด้วยตลอดเลย
ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่มีใครเซอร์ไพรส์
แต่ทุกวันนี้คุณสุขุมวิทเขาเซอร์ไพรส์มากเลยนะเวลาเจอย่ากับพี่ณเดชน์บางทีวิ่งออกกำลังกายริมถนนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เออเป็นไงการใช้ชีวิตเราสองคน
ก็ดีค่ะย่าพวกเราเป็นเพื่อนกับพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ทุกมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันไหนที่แบบกลับบ้าน ถ้าวันไหนย่าเดินคนเดียว เรากลับบ้านดึกแล้วเหมือนแบบมันมืดแล้ว เขาก็จะแบบกังวลกันว่าอ้าวทำไมยังไม่เดินผ่านเลย แล้วเขาก็จะถามกันเป็นวินวินไปเรื่อยๆค่ะว่าแบบเห็นย่าเดินมันเดินผ่านหรือยังนะแล้วเขาเหมือนช่วยเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อุ่นใจดีค่ะ
ใช้คำนี้นะครับพี่วินเพื่อนย่า
ก็เพื่อนเพื่อนทั้งย่าแบร์ค่ะ
อ่า
กลายเป็นขวัญใจพี่วินที่แบบว่าเขาก็คอยเป็นห่วงเรา
มันใช่ค่ะก็เปลี่ยวนิดหน่อยในซอยบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แบบถ้าแบบครั้งไหนบางทีเราไปคนเดียวเนี่ยพี่แบร์เขาห่วงห่วงนะแบบ
อืม ไม่นะคะเหมือนแบบชินกันทั้งคู่ที่เดินกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ย่าขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหม
อะไรนะคะ
ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์บ่อยไหมวินบ่อยไหม
อ๋อ วินน้อยสุดค่ะ ถ้าเลือกได้จะเดินมากกว่า
พี่เดชเขาห้ามไหมว่าการไม่อยากให้
ไม่เคยห้ามอะไรเลยอือฮึ
ส่วนใหญ่เขาห่วงอะไรเวลาพี่ย่าไปออกไปทำงานไปไหนคนเดียว
ไม่ค่อยห่วงเขารู้ว่าหนูดูแลตัวเองได้ค่ะอือฮึ
อ่ะแต่ล่าสุดก็ยังไปอวดเนาะเรามีความอวด
ไปขิงแฟนในรายการค่ะ เราไปขิง
ช่วง
อ๋อโอเคค่ะ
รายการช่วง
เราต้อง
ไปขิงไปชมพี่ณเดชน์ว่า
เซ็กซี่
ความเซ็กซี่
อ๋อ ก็
ญาญ่า
เราเซ็กซี่
มีคำถามไงคะ ถ้าบอกว่าตัวเองก็จะดูหลงตัวเองเกินไป ค่ะก็แต่ว่าไม่ได้พี่แบร์เขาก็เซ็กซี่จริงๆนะ
ทุกคนก็
อือฮึ
แต่คนบอกว่าเอ้ยเราเป็นคนขี้อวดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอวดแฟน
จะเรียกว่าอวดก็ได้แต่ย่าคิดว่ามันคือความจริงนะ
ย่าแค่พูดความจริงอะเนาะ
แค่พูดความจริงจริง
แล้วเด็กๆเด็กๆโอดครวญมากโหแบบ mentor ญาญ่า
ๆ มันสนุกมากเลย
ใช่ไหม
หนูมีความสุขมากเลย It's so fun แบบเพราะ energy มีแต่หนุ่มๆ ใช่ไหมคะ แล้วมันคืออีก vibe หนึ่งไปเลยแบบทำงานเราสนุกมากเลยค่ะ
พอญาญ่าพูดถึงแบบพี่ณเดชน์เด็กๆเขาโอดครวญแบบว่าโอ้ย mentor ญาญ่าแบบ
ก็ โดยเฉพาะน้องๆที่เป็นแบบ trainee ไทย เป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเข้าใจมุกนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้มี moment ว่าแบบว่าแฟนเราก็หล่อเซ็กซี่
โอเคนะ โอเคไหมทุกคน
ฝากดาราบุปผาฆาตกรรมด้วยค่ะ
ขายของนิดนึงขายของนิดนึงค่ะ
ขายของขายของ
เลย
ให้พี่ย่าฝากนิดนึง
ฝากด้วยนะคะสำหรับดาราบุปผาฆาตกรรมนะคะ วันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ทาง Netflix กว่า 190 ประเทศทั่วโลกนะคะ เป็นเรื่องที่แบบ ถ่ายแล้วรู้สึกว่าแบบยากที่สุดในชีวิตแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะพี่ย่า
อาเชิญ